พี่มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟาดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ
ทำไมอยู่เนี้ยพี่พี่อยู่ไอ้นี่ดี
ไม่มีอ่ะยืนยืนยืนห่างๆเลยอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรเอาใหม่อีกทีหนึ่งไม่เป็นไร
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
อ่ะ take ที่สอง take ที่สอง
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวกล้อง
ที่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไปไปกล้องให้อ่ะกล้อง speed
โอเค
cam B cam A
ไม่ไม่ไม่
อะไร
อะไรอะไร
มีคนเอา slate มาให้แล้วพี่เอกเช็คด้วยตัว
เอา
ไหนเอ้า
ทีมงานตัวสีดำหนูเห็น
เดี๋ยวเรามีทีมงานมากกว่าหนึ่ง
เครียด เครียดเลย เฮ้ยน้องเด็กฝึกจ๊ะ
ค่ะพี่
ทำอะไรมาจ๋าหืมทำอะไรมาให้พี่ดู
ก็ทำข่าวแบบที่พี่บอกไง
พี่อยากได้ข่าวบันเทิงอ่ะแต่ว่าเราทำข่าวเด็กช่างตีกันมัน ไม่รู้ดิพี่ว่าเราขายข่าวนี้ไม่ได้อ่ะแล้วหัวหน้าน่าจะไม่ชอบด้วยอ่ะ
อ้าวมันติดตรงไหนอ่ะ
อืม
ตรงที่ว่าเราเน้นไปที่ข่าวบันเทิงซะมากกว่า แบบข่าวแบบ
อย่าง ประมาณไหนอะพี่
อ่าอย่างเช่นอ่าดาราอะไรอย่างเงี้ยแบบเบื้องหลังของดาราอะไรเงี้ยแบบอยากให้ไปตามมาอย่างช่วงเนี้ยมีข่าวประเด็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยทางเราจะได้ขายข่าวได้บริษัทเราจะได้มั่นคงขึ้น
อ๋อบันเทิงแบบวงการบันเทิง
ใช่แบบซุบซิบอันนี้เราเข้ามาผิดแผนกหรือเปล่าเนี่ย
ก็นั่นดิ
ย้ายแผนกได้นะยังทันนะเราฝึกงานอยู่เนี่ย
เราแผนกพี่มีคนฝึกเพิ่มไหมอ่ะ
ตอนนี้ก็มีแค่เราสองคนเนี่ยแหละ
แล้วหนูจะได้เจอดาราไหม
ได้เจอสิพี่เจอมาเยอะเลยเนี่ยมีมีเรื่องหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยแป๊บนึงหัวหน้ามาสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ
สะดวกคุยไหมสะดวกคุยไหม
สะดวกครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับผมแค่เอ่อฝึกงานน้องๆอยู่
อืม
อ่า
ขยันกันน่าดูนะเรานะฮะ
แน่นอนเด็กๆไฟแรงครับมีอะไรหรอครับท่าน
อืมพอดีเลยพูดถึงเรื่องงานเนี่ยผมมีงานมาให้
ครับผม
สนใจไหมไปงานเอ่อลูกค้าจ้างมาให้ไปถ่ายสกู๊ปเกี่ยวกับตึกพาณิชย์น่ะ
โอ้โหผมน่าจะรับไม่ได้น่าจะไปแผนกอื่นได้ไหมครับหัวหน้าเพราะว่าทางนี้ทีมเราก็งานเยอะพอแล้วครับ
ไม่รับจริงเหรอ เอางี้ เอางี้เอางี้ เดี๋ยว ไอ้ก้อนเนี้ยที่ได้จากงานเนี้ยผมให้คุณเลยครึ่งหนึ่ง กับวันหยุดเพิ่มเอาไหม
อืม
สนใจไหม
แต่ก็ อืม ทางทีมน้องๆก็อาจจะไม่ไหวกันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจสิ เพราะว่าน้องๆก็ทำงานกันเยอะมากเลย ตอนนี้ยังทำงานกันไม่เสร็จเลย เรื่องสกู๊ปดารายังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยผมเสนอทีมคุณเป็นทีมแรกเลยนะ ไม่เอาจริงเหรอไม่งั้นผมเสนอ
เอาครับเอาเอา
เขาได้รับเงินเต็มนะ
ครับครับรับรับครับรับครับรับ
อ่า ต้องไม่ได้อย่างนี้สิ อยู่นานๆเดี๋ยวผมเลื่อนขั้นให้นะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ฝากที่เหลือด้วยส่วนเอกสารก็ตามนี้แล้วกัน
อ๋อได้ครับท่าน
เอาไปอ่านดู
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โชคดีแล้วนะ
ครับผม
เจอกันเจอ อ๋อใช่แล้วก็ส่งภายในอาทิตย์หน้านะ
อ่ะอาทิตย์หน้า
ใช่ก็ต้นอาทิตย์หน้าเลย
ได้ครับ ไว้เจอกันครับ เด็กฝึกทั้งสองสาวๆตามมา พวกเราทีมทีมทีมพวกเราทีมนักข่าวพวกเราตามมาตามมา
เจ้าไปดู
ไปข้างนอกไปข้างนอกเจ้าไปดูอย่าพึ่งอะไรเล่นฟุตบอลอะไรมานี่ออกมาข้างนอก คุยงานคุยงานคุยงาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอ็กซ์
เชิญทางนี้นั่ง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 
พี่บุ๊คไม่ตื่น
เชิญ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 
เออพี่พี่บุ๊คไม่ตื่นพี่บุ๊คไม่ตื่น
ไปตามมาไปตามมานั่ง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 
มาแล้ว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 
นั่ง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 
ไหนเนี่ยนั่งสกายเลย
เชิญเออนั่งบนนี้
ข่าวนี่เลยพี่
ฟุตบอลใช่เราพักทุกอย่างจะเรื่องฟุตบอลดาวลงดาราเราพักเก็บไปให้หมดก่อนตอนนี้เรามีงานใหม่มา ทางหัวหน้าเนี่ยเขาได้ให้สกู๊ปหนึ่งมาให้เราไปทำสกู๊ปอยู่กับตึกพาณิชย์
อือหือตึกอืม
ตึกอะแป๊บนึงมันหนูได้ยินเสียงคนหลับเลยเมื่อกี้
อะไรนะพี่สกูปพาณิชย์
พี่เอาจริงปะ
ตึกพาณิชย์
จริงเหรอ
นั่นดิเราเราทำข่าวบันเทิงแล้วเราจะไปนู่นเหรอพี่
ไม่ตรงกับที่พี่บอกเมื่อกี้เลยนะ
ใช่มันไม่ตรงสายเรานะพี่
ก็ใช่แต่ว่าเขายื่นข้อเสนอมาก็คือว่าถ้าเกิดเราไปทำเนี่ยเขาจะแบ่งครึ่งก้อนหนึ่งให้กับพวกเรา แล้วก็จะเพิ่มวันหยุดให้กับเราด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คิดว่ายังไงล่ะ
มันก็ดีนะ
มันดีไหมล่ะ
น่าสนใจ
พวกเราก็ทำงานกันมาเยอะจะได้มีวันพักด้วย
วันไหน
พรุ่งนี้ออกเดินทาง
พรุ่งนี้
ได้
ไปเก็บของเลย
บ้างพี่
เดี๋ยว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 ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราไปหารือกันในห้องประชุมกัน ไป
ได้ได้
ไปเซ็ตของไปหยิบไอพงไอแพดมาไปเจอกันในห้องประชุมเลย ให้เวลาห้านาทีไป
เฮ้ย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 
ตามเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งเลย
ไปดูปิดก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จอจะไปดูก่อน
ตรวจน่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่าน้องไม้เดี๋ยวไปเอา ยู เอส บี มาให้หน่อยเดี๋ยวต้อง presentation
Presentation โอเคค่ะเฮ้ยชึบ
น้องอ้อมจัดการโปรเจคเตอร์ให้หน่อย เร็วด่วน นี่แหละทุกคนที่นี่แหละที่เราจะทำสกู๊ปกัน
อะ
โอ้โห
พี่ถามจริง
อือฮึ
เข้าไปได้ยังอ่ะ
แล้วทำไมต้องมาตอนนี้พี่
เขาอนุญาตให้เข้าแค่ตอนกลางคืนนะสิตอนเช้าเจ้าของเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
เอ้า
ทำไมไม่ให้เข้าตอนเช้าอะ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็อยากรู้เหมือนกันพี่ก็อยากมาตอนเช้าเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริง
มันควร
แล้วของอะไรวาง
ตอนเช้าได้
อิเล็กเกะกะนะพี่
เขาเขาให้กุญแจมาพี่หรือว่าเขา
อ่าเขาบอกเปิดได้เลยเอ้ยเป็นไงน้ำพี่มีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระป๋องเก่าหมดแล้วฝากทิ้งกระป๋องใหม่มาเจ๋วเลย
ผมให้ผมให้
แหลมแหลม
หนูหนูหนูลืมดังร้อนลูกหนูลืมดังร้อน
มึง
ขอขอ
น้ำร้อน
ขอครับ
ลุงเขาใจดีนะอ่ะส่วนมึงแดกน้ำเปล่าไป
เออพี่เอ็กซ์ผมพยายามหายาสีฟันอยู่หาไม่เจอผมเจอยาสระผมอะเอาไปแปรงก่อน
โอ้โห
แล้วบ้านมึงก็ไปด้วยยาสระผมไงไอ้สัส
เอาเถอะมาเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เปิดได้ไหมอึด
เข้ามาเลย
ว้าว
นี่แหละ
โอ้ย
เชิญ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 
ใจ
กลับบ้าน
อันนี้นี่นี่ใครอยากได้ภาพชัดเนี่ยกล้อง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 
อ่าเดี๋ยวเก็บภาพก่อนเลยนะเก็บภาพชั้นแรกชั้นสองเดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอชั้นสาม
ได้
ได้ครับ
โอ้โหแต่ดูจากทรงแล้วมันแบบไฟมืดๆดับๆเปิดๆดับ
อันนี้คือมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่นี่เนี่ย
อ่าพี่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันเพราะว่าหัวหน้าให้มาแค่นี้พวกเราก็มีหน้าที่แค่ทำแค่นี้แหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรบ้าง
หัวข่าวว่าอะไรอ่ะ
อ่า
ตึกร้างเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราต้องมาทำกันที่นี่เนี่ยแหละถึงจะได้รู้คำตอบ
อันนี้กล้องกล้องกล้อง
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหัวหน้าถึงให้มาเนี่ยให้เงินเยอะด้วยเนี่ย
มันก็ยังไม่ได้ล้างขนาดนั้นนะพี่
ใช่ไหม
นี่กล้อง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 
มันแค่ลกเฉย
ถูก
เมื่อกี้เหมือนผมตาจะฝาด
ทำไมเหรอฝาด
เหมือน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 เมื่อกี้ผมยื่นกล้องให้ใครก็ไม่รู้แล้วเขาก็หายไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยแบบใครใครเดินตัดหน้าพอดีเปล่า
เอออาจจะแบบ
เมาหรือเปล่า
อันนี้ไงผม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 
ผมเออ
ผม
อ๋อ
เอาไปชั้นสองกันดีกว่าไปไปไป
ไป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 
ตาหรือตูด
โอ้โห
เออตูดเวง
ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรวะเนี่ย
ดีนะพี่
เออ
ถามจริงเหอะ
อะไรอ่ะ
ว่าตากผ้าตรงนี้ไม่ชื้นหมดเหรอโอ้โห
สภาพ
น่าจะแพงนะเนี่ยกล้องนี้เอาไปขายต่อไหม
ทำไมวะทำไมหัวหน้าต้องให้มาทำวะเนี่ยมันคืออะไร
กระเป๋าแพง
ไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายทุกคนทุกคน
แกทำอะไรแกทำอะไร
อะไร
เฮ้ยเด็กฝึกงานทำอะไร
ไอ้นั่นเปล่าพี่เสียงหอนาฬิกาข้างนอกแถวนี้เปล่า
นี่ไง
เออน่าจะเสียงนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
พี่หนูเจอตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่พี่
เนี่ยน่าถ่ายมากสมจริงมัน
ฮะไหนอ่ะ
เออ
เมาโซดาทุกคนกินมาเหมือนกันใช่ไหม soft drink
ถูกต้องใช่
ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่าโซดาอาจจะทำให้เรามึนเมาได้
กูว่ากูเห็นอะไรแปลก
ๆไปทุกคนไปชั้นสามกันดีกว่าเก็บบันทึกวิดีโอ
เมื่อกี้น้องไม้เห็นเป็นไอ้ผ้าม่านหรือเปล่า
ที่นี่เจ๋งแฮะมีลายด้วยพี่
อ่าพวกเราอาจจะนอนน้อยพวกเราอย่าไปคิดถึงขั้นนั้นเลยนะมันไม่มีอะไรหรอก
มัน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 ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่มี
อย่าไปทักสิ
ไม่เลยอ่ะ
อยู่กลางอะไรเมื่อกี้
โอ้เนี่ยพวกจิตปรุงแต่ง
ถูก
ไหนพี่พี่พี่
ถ่ายถ่ายเลยถ่าย
ไปเปิดกล่อง
เนี่ยเดี๋ยวขอจดก่อน
อ่าเดี๋ยว
ในกล่องมีอะไร
อ่าได้เอาขาตั้งกล้องมาไหม
เฮ้ยมีโน้ตว่ะ
ตั้งกล้อง
กล้องเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ที่รถนะพี่เดี๋ยวผมลงไปเอา
ได้เลยอ่าเดี๋ยวไฟมาจัดตรงตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเรามาเก็บวิดีโอตรงตรงเตียงก็ได้เพราะว่าตั้งแต่ดูมาตรงนี้มันน่าสนใจสุดตรงเตียงกับตรงเนี้ยมันเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนบูชายันหรืออะไรเลย
หน้าแบบหาอะไรมาวางไว้ตรงกลาง
หรือว่า
เฮ้ยรู้แล้วผมรู้แล้วพี่จะเอาอะไรวาง
มันเป็นพวกไสยศาสตร์หรือเปล่าวะอะไรเฮ้ย
อะไร
เป็นไรพี่พี่เป็นไรพี่พี่โบ๊ทเป็นไร
เป็นอะไร
เป็นไร
ผมว่าผม
ปกติดีนะ
ผมว่าผมน่าจะนอนน้อยเหมือนผมเห็นใครคลานตรงบันได
เฮ้ย
ไม่มีนะ
ตั้งแต่เดินมายังไม่เจอเลยเลยตั้งชีวิตเนี้ยยังไม่เจอผีเลย
เจอเลยปะขึ้นมา
ไม่เจอแต่ขาขาตั้งกล้องหายไปอันนึงเพราะว่าลืมลืมล็อกท้ายรถ
เอาลืมล็อกท้ายรถ
หายโดนขโมยไปเป็นเรื่องแล้วไงก็ต้องไปเบิกงบกับบริษัทอีก
แพงกันน่ะ
ไอ้หายลืมล็อกท้ายรถเนี่ย
เอา
เฮ้ยพี่พี่วางวาง
ตั้งกล้องแล้ว record ได้เลย
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ่าทากิไม่บูมเดี๋ยวเก็บ ambient อย่างเดียวนะไม่ต้องเก็บเสียงอะไรเลย
มา
กล้องครับอ่าคาเมล่าหนึ่งพร้อมอ่านี่คาเมล่า
เลยครับ
เอ่อ
กล้องเคลื่อนไหวให้ครับ
โอเคเดี๋ยวเด็กฝึกอีกคนนึงอ่าน้องมายมีหน้าที่แล้วเดี๋ยวออมจดสรุปบันทึกทั้งหมดเลยนะว่าเราทำอะไรไปบ้างโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวใครฮะทากิฟังที่ซาวจากไหนเนี่ย
อะไรอะใครเป็นไรอะ
ไม่ใช่กล้องผมพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าซาวเราอะ
อะไรไม่ใช่เขาไม่ได้ร้องกินมาแล้ว
เข้าไหม เริ่มโบยกันหมดแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วใครเอาโซดามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อผมเองพี่
จะไปวางทำไมลูก
อ๋อแหวนเชิญไงพี่
ไม่ต้องไม่ต้องวางไว้อย่างนี้แหละให้มันดูลึกลับดี
พี่ดี
อะไรใครพูดอะไรวะ
ตรงหน้าต่าง
เฮ้ยอะไรกรีดอะไรตกใจกรีดเนี่ยอะไร
เมื่อกี้
เห็นไหม
ไม่มีอะไร
กูเห็น
ไม่เห็นละกัน
กล้องกล้องเดี๋ยว
ไม่โอเคไม่เห็น
เช็คฟุตก่อนกล้องเห็นป่าวะ
ไม่มีอะไร
จิตปรุงแต่ง
เราถ่ายต่อใช่
ไม่มี
แน่นะ
กล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่มี
หนูน่าจะนอนน้อยพี่ตาฝาด
อะไรอะไร
อ่ะเดี๋ยวจะ record แล้วนะพี่ว่าสองกล้องนี้ได้แล้วเดี๋ยวอ่ะใครคุมใครก็คุมเลยเดี๋ยวพี่รอสั่งอย่างเดียว
โอเค
อ่ะอย่าทุกคนใช้เสียงเงียบเลยนะเพราะว่าทากิต้องเก็บ ambient นะ
ได้ครับ
หลบหลังกล้องโอเคอ้าว slate อะ
ดู
slate
slate slate อยู่ไหน
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมือมือมือเองมือเอง
เอามือตบเอานะโอเค
เอามาเหรอเอาไงตบอ่ะ
take หนึ่ง scene หนึ่ง take หนึ่ง and action
ไป cut อะไรวะเนี่ยใครพูดอะไร
พี่บูธพี่บูธอย่า
ใครเหยียบตีนอะไรเนี่ย
ฮะ
พี่บูธเสียงแหบอะผมได้ยินนะ
เก็บ ambient
พี่หรือเปล่า
เนี่ยไมค์มันอยู่เนี้ยพี่พี่เอาไอ้นี่ดี
ไม่มีอ่ะยืนยืนยืนห่างๆเลยอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรเอาใหม่อีกทีหนึ่งไม่เป็นไร
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า take ที่สอง take ที่สอง
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวกล้อง
scene หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไปไปกล้องให้อ่ะกล้อง speed
โอเค
cam B cam A
ไม่ไม่ไม่
อะไร
อะไรอะไร
มีคนเอา slate มาให้แล้วพี่เอ็กเช็คด้วยตัว
เอา
ไหนเอ้า
ทีมงานตัวสีดำหนูเห็น
เดี๋ยวเรามีทีมงานมากกว่าหนึ่ง
ใครใครโทรหาเพื่อนให้เอาอะไรมาให้หรือเปล่า
เอางี้เรานับเลขเลยไหม
ลุงเขาเอามาให้ลุงลุงเขา
อ่า
ตกใจหมด
ลุง
ลุงเขาเอามาให้
มามา
นับเลขให้รู้ไปเลยตอนนี้เรามีกี่คนน่ะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มจากพี่ก่อนนะอ่ะแล้วก็ต่อด้วยออมไมค์บูธทากิเอ็กคนสุดท้ายนะอ่ะพี่
โอเค คุณเนาะ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
ไปเนี่ยครบ
เห็นไหมไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นน่ะถ่ายต่อ
พี่ไม่ได้ยินเหรอ
มันมันมีเสียงนะพี่มัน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 มีเสียงนะ
อย่าไปทักสิ
อีกรอบดีกว่าเราถ่ายกันให้ได้ดีกว่า
มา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 
อ่ะกล้อง speed
ซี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  scene หนึ่ง take สอง speed and action
slate slate
Cut มีเสียงอะไรไหม
เมื่อกี้เหมือน
เมื่อกี้เหมือนนิดนึงอ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรอีกวะ
อะไรเงี้ย
ใครเหยียบใครเตะอะไรหรือเปล่าเตะ
ผมบอกแล้ว
ใบไม้ใบหญ้าหรือเปล่า
กูบอกแล้วว่าอย่ากินอิ่มไอ้ทากิ
ไม่ใช่ไม่ได้เลย
อ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมกระจกแตก
เดี๋ยวกูพังแม่งให้หมดเลยนี่ถ่ายไม่เสร็จเนี่ยเอา
พี่พูดงี้ดิ
เออช่างมันช่างมันน่าจะไอ้นี่เปล่า
เอามาถ่ายอีกทีนึง
แล้วหรือเปล่า
take สุดท้าย
take สุดท้ายกล้อง speed ไป
speed ครับ
slate
อ่ะ scene หนึ่ง take สาม speed and action เจ็บมาได้ไอ้เหี้ย
คลิปโลได้โอเคครับเอาอันนี้แหละไป
โอ้ย
พี่มันมีเสียงกระจกเข้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปตัดช่วงไอ้นี่เอาไปตัดช่วงแรกเอาออก
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
ไอ้เก็บกล้องได้เลยใช่ไหมพี่
เก็บกล้องเลย
เก็บได้เลย
กล้องไงนะ
ไป
มา
เดี๋ยวช่วยเก็บเดี๋ยวจัดไฟอย่าแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรของเขาเลยนะอะไรที่มันเป็นเทียนเป็นเทียนอะไรไม่ต้องไปแตะเลยนะไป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 
ทุกคน
ลงข้างล่างกัน
พี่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 
อะไร
มันมันมัน
พี่
มัน
พี่เราเก็บเพิ่มนิดนึงไหมอีกสักหน่อย
ไอ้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 
อ่างั้นเก็บเก็บชั้นนี้ก่อนก็ได้
ได้
เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงมาม่าไปคนละถ้วย
เย้
ไม่หรอพี่เบื่อเนี่ย
มีแค่นี้แหละเดี๋ยวพอได้เงินจากไองานเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยงชาบูเลย
โอ้ยจริงนะพี่
แน่นอนไม่เคยโกหกแล้ว
หนูว่าเปิดงานอีกสักหน่อยนะมืดเหลือเกิน
อะไร
ไล่เก็บไปไล่เก็บให้เสร็จเลย
พี่เอ็กซ์เมื่อกี้ข้างหลังพี่มันมีตัวอะไรคานด้วยอ่ะ
อะไร
เมื่อกี้เลย
พี่ยืนเขียนสกู๊ปอยู่พี่เนี่ยพี่เขียนสกู๊ปอยู่เนี่ยทำไม
มันตัวแบบตัวใหญ่เลยอ่ะเท่าคน
อุ้ยเหี้ยอะไร
ใครขำวะ
ไม่น่าใช่ไม้หรอกนะที่ขำ
ลุงกินอะไรเนี่ย
เก็บเข้มขนาดนั้นเลยเหรอ
ลุงแม่งกินอะไรวะไอ้ลุงดีดมั้ง
ข้างข้างล่างเขามีอะไรกันหรือเปล่าพี่เขา
เออเขาจัดงานเลี้ยงอะไรมั้ง
อะไร
เราไปงานเลี้ยง
ผมว่าเราอย่าเพิ่งลงเลยว่ะจริง
ทำไม
ทำไมมันมีอะไรอีกวะ กูถามจริงๆกูยังไม่เคยกูยังไม่เห็นสักตัวเลยในเนี้ยในห้องเนี้ย
ๆอืม
ไหน
ก็
โอ้โหพี่ไม่เห็นจริงเหรอท่า
ก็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 
ไม่เห็น
ก็
ไหนวะ
อืมผมบอกแล้วอย่าเพิ่งลงมา
พี่ไม่ค่อยมี sense เลยดิพวกเองมี sense หรือเปล่า
อืม
เออ
เออมีพี่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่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 คือตอนนี้พี่พี่ดีมพี่ดีมไม่เห็นใช่ไหม
อือฮึ
เออพี่ดีมไม่มี sense แต่คนอื่นที่อยู่ในตาพี่ดีมไม่น่าจะมี sense แล้วตอนนี้
เอางี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเราจะได้ถ่ายงานกันให้เสร็จแบ่งคู่กันไปไปเก็บไปแยกกันเก็บเลย เดี๋ยวเอาเอ่อเอ็กไปอยู่กับทากิบูธอยู่กับออมเดี๋ยวไมค์ไปกับพี่เดี๋ยวไมค์กับพี่ไปไปชั้นล่างกัน ไปเก็บชั้นล่างให้หมดเฮ้ยหรือว่าเราเก็บไปแล้ววะเราไปเก็บชั้นบนกันดีกว่าไมค์ไป
ได้ค่ะได้ได้ได้
Let's go
งั้นใครขึ้นบนให้เขาลงล่างไหมคะ
เออใครทำอะไรเสร็จแล้วก็ไปรอข้างล่างได้เลยนะ
โอเคครับ
ไป
นะครับ
โอเคน้องไม้เก็บอ่าพี่ฝากน้องไม้ไปเก็บกล้องตรงด้านหลังได้ไหมไปถ่ายเอ้ามีมีกล้องอยู่แล้วเหรอโอเคโทษทีโทษทีงั้นงั้นเอามาให้พี่ไปไปเก็บตรงด้านหลังให้พี่หน่อยเหลือแค่ด้านหลังอย่างเดียวแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว
ด้านหลัง อ่า ชึบอืมอุ้ยมีระฆังอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่เจอสมุดเล่มหนึ่งว่ะ
สมุด
ใช่ มันเขียนว่าโน้ตแปลก
โน้ตแปลก
ๆโอ้โหให้น้องไม้อ่านดีกว่า
ๆน้องไม่
อุ้ยเหี้ย
เอาอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เออคิดไปเองอ่ะโอเค <coughs> เรื่องนี้ฟังหูไว้หูนะเจ้าของตึกเก่านี้ได้เล่นของอย่างหนักจนได้ทำเกิดฮะ
หืม
ฮะจนได้ทำเกิดเหตุจนได้ทำการก่อเหตุไปเล่นของใส่คนอื่นไปหมด
เฮ้ย ไอ้ตุยเลย
ฮะ
ไม่เอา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 
ไอ้อ้าวว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม้ไปดูข้างล่างก่อนเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่ะโอเคได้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 
แต่เดี๋ยวจะเอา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 โน้ตนั้นมาด้วยนะ
อันอันอยู่อยู่
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไปตลอดเวลา
let's go let's go let's go เอ้ยโอ้โหปิดประตูด้วยผู้เป็นอะไรกัน
เก็บของ
เขาถ่ายไม่เสร็จเลยเก็บของอะไร
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ทำไม
บ้านพี่
ไม่เอา
ไม่ไหวแล้ว
แล้วค่ะ
พี่
พี่
อ่าอ้างไหมเนี่ยอยากอยากนอนกันใช่ไหมเนี่ย
เลย
หน้าหนูเหมือนคนโกหกแล้วไงเราเฮ้ย
อ่ะเล่ามาเล่าเล่าเหตุการณ์มาว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือผม
อะคือ
ยืนในห้องครัว
คือ
ทีละคน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยืนในห้องครัวอะไรเนี่ยอยู่ดีอะมันมีเสียงแปลกๆพี่ผมเปิดเข้าไปมันยืนรออยู่ในห้องครัวเลยพี่
ยืนรอในห้องครัว
คือหนูยืนอยู่ตรงหน้าประตูใช่ไหม
อือหือ
เมื่อกี้ยืนแบบแยกกันทำไง
อ่า
ข้างหน้ากับข้างหลัง
ครับ
หนูหันไปอ่ะแม่งสูงสามเมตรนะพี่
สามเมตรเป็ด
นั่นดิยังสูง
จริงพี่
ไม่ทะลุเพดานเลยปะ
ทะลุเพดาน
ไม่ประมาณไงประมาณประมาณ
อ๋อ
อะไรเอ็กล่ะ
คือคือผมกับไอ้ทากิอ่ะไปเจอไอ้แผ่นผีถ้วยแก้วพี่ทีเนี้ยไอ้ทากิบอกพี่เล่นไหมผมก็เอามือยื่นไปแตะ
อืม อ้าว
แล้วไอ้ทากิก็แตะอันบอกว่าอย่าขยับนะพี่ผมก็บอกว่าไม่ขยับเว้ยสักพักหนึ่งอ่ะแก้วแม่งอ่ะแตกผมก็บอกว่าทากิมึงอย่ากดดิทากิแม่งตาขาวพี่ แล้วทากิก็บอกว่าเอ็กฟันเหลืองเอ็กฟันเหลืองไม่หยุดเลยเฮีย
ฮะ
ไม่ มันโดนผีเข้าพี่
ฮะ
เออ
ผมไม่รู้พี่
ไอ้ตึกเนี่ยนะ
ไม่รู้เรื่องเลยเลยเออ
มันก็ดูปกติ
ใช่ไหมพี่กับมายังขึ้นไปดูเช็คอยู่เลย
ใช
ปกติก็บ้าแล้วพี่
่
พี่เอาอะไรมา
พี่
เอ้ยแต่เดี๋ยวแต่ตอนตอนพี่อ่านโน้ตอะเหมือนเหมือนว่ามันจะมีเรื่องสำคัญใช่ไหมลองลองอ่านอ่านให้
ปกติอ่ะ
อ่ะได้ได้ค่ะ
ฟังก็ได้
<coughs> เออต่อนะคะเอาใหม่เรื่องนี้ฟังหูไว้หูนะเจ้าของตึกเก่านี้ได้เล่นของอย่างหนักจนได้ทำการก่อเหตุไปเล่นของใส่คนอื่นมั่วไปหมดแต่แล้วก็ได้เกิดเหตุทำให้ของที่เล่นเนี่ยโดนตัวเองเข้าพอดีแล้วเจ้าของตึกก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาทำให้ตึกนี้เกิดเฮี้ยนขึ้นมา
นั่นไงกูว่าแล้วว่าต้องเป็นไสยศาสตร์แต่คุ้นๆนะ
ไอ้เหี้ยพี่
เหมือนเคยทำข่าวเกี่ยวกับคนคนที่แบบเขาทำของอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จำได้ใช่ไหมที่เราเคยทำกันน่ะทีมพวกเราเนี่ย
เออ
ว่า
เออ
เพิ่งขุดอยู่
คนนี้แหละ
เอออ่าอ่า
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราทำสกู๊ปนี้ไปเลยดิ
อ๋อเออฮะ เออก็เคยเออพวกพี่เคยทำใช่ไหมแล้วก็เป็นภาคต่อ
แต่แต่ ใช่
ถูกต้องมันทำภาคต่อได้เลยเนี่ย
มาเจอสถานที่
แล้วพี่จะกลับเข้าไปทำจริงๆเหรอ
ใช่ผมผมไม่ผมไม่เข้าไปแล้วนะพี่แล้วพี่บูธไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาอาจจะแวะมา
ไม่แต่พี่พี่
เอ้
ทักทาย
ปูเข้าไปแล้ว
ยเอาหน้า
เฉยๆหรือเปล่า
อ้าว
อ่า
เอางี้ผู้เองเกาะตัวพี่ไป
อ่ะ
ค่อยๆเกาะกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางั้นเหรอพี่เอา
อืม
นำถือกล้องให้
งั้นเหรอไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่
เออนะ
ไม่เอาพี่ไม่เอา
เพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงิน
ไม่เอาจริงดี
อ่าเพื่อเงินอ่ากู
โอ้โห
เพื่อเงิน
ไปอ่าอ่าเพื่อเงินกูไป
ไปไปไป
ไ
ไปแล้ว
ค่อยๆย่องไป
เข้าไป
ป อ่ะอ่ะอ่ะ ระวังระวังทูบนะทุกคน
เห็นไหม พวกมึงไปลบหลู่อะไร
อ่า
ไหนวะ
หรือเปล่าเลยเจอเนี่ย
นั่นดิไม่เห็นจะเจอเลย
ไม่เจอนั่นไงนั่นไงพี่
ไม่ใช่ผมไม่ทำ โอ้โห
เอากูเจอแล้วอันเดี๋ยวกูวิ่งชนแม่งเลยนะเอา ไหนเอา
เอออ่ะอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวพี่
เฮ้ยหนูเก็บรูปอยู่หนูเก็บรูปอยู่ทันทันวิดีโอแล้วโอ้ยเออเออ
เห็นไหม ไม่เห็นสักตัวเลย
อ่ะ
ข้างหลังพี่อ่ะ
ข้างหลังพี่คืออะไร
ไหน
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไอ้ดีบูท
ฮะ บูเหรอ
เออ เอ้า
เอา
ไม่น่าใช่นะ
อ้าว พี่บูมีเขาเหรอ
โอ้
ไปแล้วยังไม่หายต่อหน้าต่อตากูเลย
เอ้าเอ้า
อ้าวกูหิวแล้วเอ็กซ์สตาร์ทรถด่วนๆเฮ้ย
ขึ้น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 
ด้วย
เฮ้ย
พี่
เอา
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอาผมก่อนเอาผมก่อน
เกิดอะไรขึ้นพี่
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วย
เอาผมก่อนพี่เอก พี่เอก
เฮ้ย
เอาผมก่อน
รอก่อน